เมื่อผมเล่น Free Fire กับเพื่อน จะเป็นยังไง อยากดูคลิปกันหรือยัง โอเค อยากดูแล้วใช่ไหม คลิปนี้อาจสั้นนิดหน่อยนะ เพราะขี้เกียจตัดนิดหน่อย เอาลงช่องเล่นๆเฉยๆ ก็มันก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้วนะ อะไรเนี่ย ไปดูครับ ไปดูกันเลย Let's go
สวยได้ฟาร์มมาแล้วเหลือแต่อัพ3ผมบอกเลย เด็กแรงผมตึงแน่นอน
ครับลูกพี่ครับ
ไม่ได้โม้แต่แอคไว้ก่อน
ครับครับ
เฮ้ยมันยิงกันแล้วมันยิงแล้วเก็บเหรียญเก็บเหรียญนั่นแหละ ผมจะไปเสียบให้ โอ้ไม่นะผมสับไม่เร็วพอมันไม่ตาย
มันอยู่ไหนวะ แย่แล้วเพื่อนผมเจอ เอ๊ะ อุ๊ยข้างเออ <laughs> เดี๋ยวนะหายตัว โอ้ย ฟังเสียงครับฟังเสียง อ้าว <laughs> เมื่อกี้ ผมหนีก่อนอู้
โอ้ยโอ้ยติดจริงด้วย
โอ้
ไม่นะ
อู้ เลือดเหลือ50ครับ จังหวะนี้
เกือบหลับแต่กลับมาได้ เฮ้อพันยาแบบ มีสไตล์
อะไรวะเนี่ย
เอ้ยมีอะไรวะไอ้น้อง โอ้ยหมาบุกหมาบุก น่าเกรงขาวอะไรชิ้นนี้เฮ้อ แล้วผมเพิ่งทานยาไปตะเกียโอ้โหไอ้ชิบหาย เก็บเหรียญตรงนี้ เฮ้ย
สองตัว
เด็กแรงเด็กแรงอยู่แล้วเด็กแรงอยู่แล้ว
สองตัวหลังหลัง
เฮ้ยด้านหลังด้านหลัง
หลัง อุ้ย อ๋อโดนกระหับปั่น้
โอ สแกนนะสแกนไม่เห็น มันเด็กช่างเกินไปมันฟอร์มช่างมันแต่งฟอร์มช่างมาฟันหัวผมนี่ฟอร์มช่าง
โอ้ เด็กช่าง เออว่าฟอร์มช่างนี่มา
บอกเลยว่าฟอร์มช่างมันไม่อาบน้ำมันเหม็นผมก็เลยหนีมันไม่ได้
<laughs> ฟอร์มช่างมันเหม็น แตกแยกกับเพื่อนนิดหน่อยครับ
เราแตกแน่ควี
โอ้โหคน
ควีเราแตกแน่
แตกอะไร
ตรงนั้นมีมาเป็นฝูงมันจะลุมเราเราจะแห้งกันหมด
อุ้ยหลัง
เราจะแตก มันตีอีกแล้วตีอีกแล้ว
ว้าหลังแตก หลังผมหัก เย่แล้ว
ผมดักชั้น2ดีกว่า ผมฟาร์มเสร็จผมไม่ไปไหนผมดักชั้น2
<laughs> แย่แล้วแย่แล้ว
บอกเลยใครจะยิงกันก็ยิงกันเลย
ดาวกระจายโคตรโหด มาดิ เจอพลังดาวกระจายเข้าไป อึ้งเลยดิ แพ้ได้ไง
ดักชั้นสองผมบอกเลย ไม่ไปไหนด้วย ไม่มีการระเบิดเสียดายมากเลย
สองตัวแตก เอ็งใครเนี่ย
โอ้ ดีนะมีชุบคาบี
เกือบไปแล้วครับ
โดบ โอ้ไม่มีว่ะชิบหาย
ขอฟาร์มของคนนี้แล้วกัน อุ๊ย ของดีมีสกุล มีตัวข้างในนะ
ฮะโซ่โค้งผมมายิงสองเม็ดแล้วไม่ตายอ่ะ
โอ้โทษทีว่ะมีโฮก้อน
อ้าย เฮ้ย ทางนี้กำลังยิงคนอย่างหนุกหนานทางนั้นยังยิงคนแบบไม่เข้า ให้ตาย
อือ
โอ้ตั้งดาวไปสองลูกเนี่ย
แย่ละ
ไม่นะไม่คุณอย่าไปทำแบบนี้ผมบอกแล้วคุณจะทำแบบนี้
เอื้อ เอื้อบ่มียา
เพราะเด็กแรงเอาก้ามา
เอื้อบ่มียา
โปรไฟล์นักบอลเอาก้ามาลงแรงโอ้เยี่ยมเลยฉลาดจีเนียส
โอ้โหคน แต่เราหึงก่อนไง แต่เราหึงก่อนไง มั้ง
ขออย่างนั้น
แย่แล้วหึงก่อน
โคตรเจ็บเลย
อือ
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วเอามาเลย อีกตัวในคลังแสงอีกตัวในคลังแสงมันชุบกันแล้ว
กลายเป็นศพครับ
-24
-15 โอเครอด เป็นยังไงครับ ผม บอกเลย คลิปนี้คอนเทนต์ทั้งนั้น เล่นกับเพื่อนยังไงให้ดูเหมือน กาก ผมก็ไม่รู้ คือ จบคลิปละตอนเนี้ย แต่คาดหวังกับผมนิดหน่อยนะ ท้ายคลิปผมจะแจกเพชรล้านเพชรเลย คาดหวังสิ เอาเพชรมาจากไหนพูดอะไรเนี่ยไร้สาระ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าสนุกก็เดี๋ยวผมทำให้เองนะ แต่ถ้าไม่สนุกก็ไม่เป็นไร กลับไปโดดเดี่ยวเดียวดายเหมือนเดิมเนี่ย แต่ คงสนุกแหละ คงสนุกกันแหละ มั้ง คอมเมนต์เลย สนุกไม่สนุก เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บายครับ see you again นี่ครับขี้ก๊อปช่องไหนมาวะ คุณวะ